หาดอกเลี้ยงสาปราบเลยพี่น้องมานนี่เอดินทางคนเดียวกะสุดยอดอยู่พี่น้องไม้แหลกกะจนเครื่องกะตาเอาขึ้นมาไม้เนี่ยก็พอกําลังพ่อหาดอกพกดอกพี่น้องล้างก่ลองอีกดอกหนึ่ง ครับสวัสดีทักทายกันย่ำตะเสาอีกทุกตัวล่ะพี่น้องทัตว์ทยที่สักทายน้องในสัตว์วันที่ยี่สิบสองสัญญาพี่น้องขอพี่พอน้องในบรรยากาศฝนลิ่นเด้อพี่น้องวันนี้ฝนตกตอนออกจากบ้านก็คือจังวัตกพี่น้องมาหอดปลาหรือฝนลงเม็ดบลาเนี่หาสิพ่อพี่พอน้องในรูปแบบหาเก็บเพชรพาท่ายฝนทุกตัวล่ะพี่น้องวันนี้เดินทางคนเดียวขอไว้ใจเกดเป็นยุทธธรรมบุญพี่น้องวันนี้ ปัจจุบันมีงานบุญสังฆทานก็เลยให้็นประโยุน์ทำบุญคนคนสองปลาก็าตามหน,น้าที่พี่น้องเดินทางเข้าปลาคนเดียวคือเกา่าหุ่นพ่อมไดไอ้พ่อมมันกับคนสองปลาพี่น้องมาหนึ่งว่าที่ใดที่มันเฮ็ดยังอะเป็นหลุดน้ำปั้นพี่น้องไม้แหลกที่คนสองปลาสี่เขากับเป็นไม้ที่เคยได้เคยมนันล่ะพี่น้อง ถามเขาไปนี่เมาประจำกับยายเกตพี่น้องเลยว่าแต่เขามากหอนไม้กับแม่โรยฝนเป็นแดงๆอยู่ดอกโฟเวอร์เลยอู้หึหึเขาขอทานด้่ยพี่น้องมั้งพี่นี่สา่พี่น้องนะฝนกระตุกพ่อฝนเด้อพี่น้อง่ายทำกับิี่ลำบากแม่ ไอ้เกดว่าท้ำบุญแล้วที่เดินทางตามมาที่หลังพี่นอ้องอาจจะประมาณสามสี่โมเป็นแดงแดงอยู่พี่นอ้องทุกทุ่มทั้งทั้งหง,ง่าละพี่น้องตูมใหญ่ตูมหน่อยนี่เบิดลนะวภาพที่ผ่านน้องรอเบิ้งก่อนบรรยากาศฝนตกคือสิบ่มีคนมาแย่งเนาะคือสีดอกนะึงีนะ่ดอกนะึงนะแต่ไปตอง่อทายอยู่พี่น้องสีทั้งเหนี้มีทั้งตูมทั้งบานมาเนี่ยมีตูมหนึ่ง ผลบานหนึ่งกับตูมหนึ่งตูมหนึ่งอยู่ไต่ดอกใต่ดอกบานเอ้าฟังนันก็นมีอีกดอกนึ่งพี่น้องคุณเอ้าแนมไยเปนผลก็มี่อีกพี่น้องคุณเขาท่าแล้วเขาท่าแล้ว<อ>าบาน,นช็อตแหลกแหกม้านกับม้านเลยพี่น้องไม้นี่เขาม้ามุดพิษบางตาเสือพี่น้องสองดอกอ่อนขาด้วยพี่น้องในไม้เนี่ยขาพันอัวปีแหง้ง ดว่ายังแท่นี่แท่ดีครับนะแกงไหนอยู่อย่างไอ้ฝนเฝ้าตกดิพี่น,ออน,นดอด้องไอ้พวกเนี้ยแป็นระดอบนี่เป็ชุมจีพันไดพ่อเอาไว้ก้อนพี่น้องนะอีกดอกนึง ครับบาบาไหวจักเมือต้องเมื่อมานี่มันตลอดพี่น้องมานฝนก็ลงเม็ดน้ำขึ้นด้วยบ้านพี่น้องไอ้ตาส้อนเนี่ยป็นแดงอยูู่ถ่ายทำกษิยาเจ้าพี่น้องมันกองกระสินเดือดกองเปิดเป็นฝนมนักดอกแต่ว่าตกบปรยุดนะดีใจเลย มักสีสันพี่น้องแดงงามเอ๊ะกิดขัดเลือกพี่น้องไม้นี่ฮะตกไปโหลดฝนเลยขันพอเฮ็ดจังสีต่ตกกระสู่อยู่ยัไงไ,ไงนึกจะทู่มั่งมั่งพี่น้อง ตัวนี้ปวกินขาเพิ่นปวกินขาแล้แต่ดอกพี่นอ้องเด้อดอกแกงได้อยู่แปบบเดียวพี่น้องนี่คมเดียวยังหาพี่ท่านทัวเด้อพี่น้องนี่ถ้าเกิดเบิด์ขาดวาเคิงตาอยู่คมเนี่ยเฮ้มซุ่มเลยมัานกันเปียกๆในลับพี่น้องมันซุ่มซิสวยมาเด้อเอฟซี C, พี่น้อง คนสองปลาเดินเดียวมาเนี่มาายมะไผ่กะตาเห็นแน่มะไายกะตากะเก็บเพชรเห็นแน่ตั้มยี่เก็บมาแนมหลอดอุ้มใหม่ไปเห็แนแดงๆคิดว่าแมนพี่น้องตัวนี้ก็ได้พี่น้องด,ดอกยางสวยเลยมันแบบหนาวๆนี่แหละพี่น้องมาเนี่ยดอกนังยางสวยพี่น้องมึงแน่คุณคุ้เวอร์เลย อวบดีพี่น้องไหมนี่หาอันตันอยู่แต่ละดอกโขลนเนาะมันขึ้นเรื่อยๆแล้ละพี่น้องคุนพุนพี่น้องดอกหนึ่งแนมลอดอุ้มใหม่ไปอืเอ็นีิเลี่ยมเป็นแดงอคิดว่าแมนแล้วนะอแมนอีลีดอกยางงามเลยพี่น้องบานเต็มทีบานเต็มทีแต่ยังสวยอยู่ ่องกระอาษีผ้าม้วนในเด้อพี่น้องมาหน่โดนละอองหนามโดนละอองฝนมืงอนี่ยตาสะออนฟีแหฮงอือฮะมันมันน้นำกันพี่น้องมาหนีเ่อพี่น้องอ่เห็น,นมับ่ ยางสวยแดงล้วนพี่น้องมานนี่มานแดงล้วนอีกรวมจีนึงออตัวน,นี้เป็นออว่ามันเฮ็ดหนามากว่าแมนเฮ็ดกอละพี่น้องจีหน่อยเพิ่นดอกหนึ่งพี่น้อง เอย่างงามโอ้ตาสะออนแห้พี่น้องครัส่วนหมู่ว่านนี่หมอนั้นเป็นในเดื่อพี่น้องหมู่ว่านนี่พอว่าเฝ้ากับบานเฝ้ากับบานยจะเกตเตรียมไปสื่อของลงท่านพี่น้องหมู่ว่านนี่เลยได้เห็ุบุรลายปรนได้ไม้นี่ก็บใบไมาหมู่ว่านนี่ถ้ามาไม้นี่กสิบที่ใบบานแบบนี้ดอกพี่นอ้องอะใกล้ๆอยู่ใบไมาหมู่ว่านไม้มาเนี่กับมันเนี่พี่น้องจะเน,นี่เป็นถุง้นใหม่ แกงแสกคือกันพี่หนอ่อตัวนี้ก็ได้ขาดเม็ดแล้วฝนบาดเนี่ยยุดไปเลยไข่ยอยู่อยู่ในคิดวัดตอเนี่ยมันฝืนไม่มือบานเต็มทีเรือพี่หน่อบานโกบเต็มที อีกดอกหนึ่งกีนึงเป็นเผงต้นใหม่เพื่อที่มาเกิดตามเงาใหม่พี่น้องเฮ็ดเผ่งตัวนี้เอดซีพี่น้อง,ง,อนนองที่บอกเคยเห็นกะกินได้เด้อพี่น้องตัวน,นี้รดชาบเป็นกะขายกับเพชรผัวไปเผงลกโยกน่ะแสบคือกันเนมไปแดงๆคิดว่าเป็นเห็ดก่อแล้วพี่น้องอ่ะพอพี่พอน้องในบรรยากาศผมย่อยๆเด้อพี่น้องมือนนี้เพราะมันสยุดแห้งหนักหนามาเลย ตกบบกะว่าบ่เป็นลราพี่น้องได้เดินทางมาแหละดอกซีสวยเดินเดียวกับสีมันเยอะพี่น้องคออยู่อย่างนี้ดอกดอ,ดอกส,ดสวยเลยพี่น้องพุณเดินเด,ดีวยวเด้อพี่น้องอวันนี้เแยกเกต็ด,ด,ดพันยุทธทำบุญสังฆทานอยู่บา้าน มันก็คนฟองปลาเดินเดียวมันดอกหนึ่งเกิดอยู่ขางข้างคนหยางเป็นเตลียมแดงๆนะพอพีพ่อน้องบรรยากาศฝนตกฝนหย่อยลับพี่น้องมานี่ตอนออกจากบ้านก็จังประตูกมาหอดปลาผดหยอยเม็ดน้าคนรวยนะมาบ่เป็นลับพี่น้องด้มาแล้วุูนเทิงโฟนเหมือนดอกหนึ่งพี่น้องทางเอากอ มน้นสีแดงแต่เสาเลยพี่น้องมาหนึ่งหนอกยางงามเอ้าไม้เนี่ยเบ็ดแล้วพี่น้องมีน้ำตาลไม้ไม้ข้างบนบนระบันไม้เนี่ยเบ็ดแล้วพี่น้องบังมีน้ำตาลไม้ไม้เดินทางน้ำตาลเงียบๆด้วยพี่น้องมาหนี่ เกิดข้มมันรำกันอีแววพี่น้องบานนี่เป็นแดงๆเลยบานนี่เอา้มามันอยู่คนเดียวด้วยพี่น้องมันนี่จุ่มเนี่ยหาดอกคนตัวนี้มองยังพี่น้องเกิดเป็นจุ่มเลยบานนี่อู้เอา้าขึ้นมาไม้ไม่กับเริ่มงมันเลยพี่น้องบานนี้งหดอกจุ่มนี่ยเสียดโทมมากบบาวังหันวัดสิบได้มาพี่น้อง ดูน้ำพ่นสปาเดียวเดียวล่ะพี่น้องกับเป็นตำมานอยู่เลยาดอกเลี้ยงสาปลาบเลยพี่น้องบาหนี้เดินทางคนเดียวกับสุดยอดอยู่พี่น้องไม้แหลกกับจนเครื่องกับตาเอาขึ้นมาไม้เนี่ยครับพ่อกําลังพอ่อหาดอกพกดอกพี่น้องหล้างกล่งกลงองอีกดอกหนึ่งข่าวบอโดนแทะยางง่าม แต่เฮ็ดปลาเนี่ยก็สีโดนแท,แทบทุกดอกแล้วพี่น้องปีนี้ห้อยหลายแห้งพวกห้อยผวกกิ่งเกือนี่แหละ,ม,ะมานพี่น,น,น้องมันเหมือนอีกดอกนึ่งตัวนี้เป็นจูมจีเพิ่นสามจูมพี่น้อง มันอาไว้ก็บ,บอย่างเลยเปคนแทะขนาดปุ่นนี่ีอ,อบเลยสองพี่นอ้องมันสามจู่ม่เนีย พี่น้องดอกนู้มันแต่สีแดงยีลีเด้อพี่น้องมันนี่บังแน่พี่ผีโยกพวกพี่ดอกยังเจ็บคนเดียวกับทายท้ำหนาแน่เด้อพี่น้องสิเลยประกาศห้าคนเก็บเห็ดให้คนสองปลาทายท้ำอยู่เมื่อได้ยาเกตบอยู่แต่เอามือเลี้ยวๆเด้อพี่น้องบอกยอกวอาเล่นเซอร์ดอกพี่น้องก็เด้หัวบังแน่ดอกงามแห้งอุ้ยขบแตะี่ยางสวยพี่น้อง ออามาผมนี่เห็นดอกหนึ่งพี่น้องพุ้นยืนแดงจึงเครืองอยู่ยางสวยพี่น้องคือประมาณเด้อพี่น้องมือนนี่ฝนตกเขาเจ้าพมาามาจากคือผมก็เลยหมานอ่ะจะนีจุ่มหน่อยนึงเห้นเอาไว้ก็บ่ย่างดอกพี่น้องเพิ่นเริมเห็นละถ้าเพิ่นเริ่มเห็นเริมแท้เนี่ยคือเบิดเด้อพี่น้องเนี่ถ้าคนบ่เก็บก็ได้ คากินคือกันเระเป็นก็นได้ตัวนี้ฝังขาลายดอกแรกของเมือเริ่มไปน้องเนยมันนี่ลักๆเลยมานแต่เฮ็ดกออืตัวนี้เป็นดอกแหลกผังขาลายดอกแรกเฮ็ดกอียกจุ่มหนึ่งจุ่มจีขึ้นหม้ตัวนี้เฮ็ดแดงลังสัา เฝาเลยตัวนี่แดงหลังสามอีกดอกหนึ่งเก็บล่อเห็ดปวกพี่น้องเ่ท่านเกิดอยู่แถบือเขาเจ้าเกิดกันแล้วเห็ดปวกวันนั้นก็ได้ยอมนึงก็แล้วเลยสามดอกนังพี่น้องพอกระพอที่ระดอกปวกสาบก็ได้มาที่พอเต็มโพนแน่ ลรอบบโดนดอกพี่น้องป้าแถบนี้เวลาพันเกิดเกิดคักก็พี่น้องพวกจิกพวกขาวนี่นะแดงแสบคือกันรับพี่น้องเลยมึงไงพี่น้องจักซีว่ากินเก่งจะซ้ำใดพ่นเฮ็ดกอดอกวังไงจนหมดเหลืออืมเ,เลือแต่ขาฮะวนี้เฮ็ดล้างซำ มันเกิดไลยกับพ่อเก็บอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ก็ได้กันดอกงามค้างงาม hey, งเดินทางคนเดียวสีอื่นมาหาเด้อพี่น้องมื้อนี้หาแต่สีแดงนี่ล่ะดอกบักง,งามเลยสิบรรยากาศคุ้มๆเฮ็ดสีอื่นแหนมหายากพี่น้องถ้ายแยกเย็นบ่นําใครอยู่ผมมาคนเดียวสิหาแต่สีแดงอะมันแต่สีแดงล่ะพี่น้องมื้อนี้นเบิ่งแน่้ยตาสะออนแฮงโคต่อคน นออีกอกนะฮะเดินทางคนเดียวมันคือเก่ามืออื่นค่อ, 90, คอยพๆแยกเกตพี่น้องอู้นอีกดอกหนะนึ่งนั่นพี่น้องแดงๆด,ดีแต่วาดสีเพินน่มแนมหาเห็นเร็วพี่น้องสีนี่ เ็ดเห็ดกอลอเห็ดปวกงามได้ดอกสิเกินพี่น้องไอ้เห็ดปวกอีกจุ่มนึงคนสองตาเดินเดียวมาเนสีดำสติสีแดงหล่นตาอีกเดือพี่น้องมาหนอ่มพ,อพอ่อแต่เฮ็ดกอตัวนี้เป็นพงเขาน้อยอข้าหักสามโอ้เห็นดนีแห่งพี่น้นองไอ้สีแดงนี่พ่ออีกแล้ว จุ่มยาง,งามเลยอ้าวหัเหลือ่อมันเหลือยอยู่พี่นอ้องเนี่ยตัดสะออนแนห้งผมเต็มตาไอ้บ้าน้องพี่น,อน้องมาหนิตาใหญ่เด้อพี่นอ้องโุแดงล้วนมาหนิหลุนบังหมต่อหนามีบอก็กตีหมเนี่ยถ้ามันเกิดเกิดคักขึ้นกันเด้อพี่นอ้องแต่ปีนี้บอกอยได้ปีนี้เกตมาย่ำได้บอกอยพอ ป่าอีก่็อรอบนี้ก็ได้เอาเกือบออกนี้พี่น้องนั่นเด้พผลลีคุณเด้ออือเห็นแดงๆอยู่นี่อือดอกยางสวยพี่น้องเต็พผลลีโอย่างสวยอเอา,อา,เอามันเรื่อยๆมันเรื่อยๆ ดอกนี่โดนแแทอ๋อยังเหลือเครื่องหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องอแกงไหนอยู่ฝนกับฝนขนาดเทือพี่น้องน้ำจนเต็มโขกเต็มโนนอ่ะฝนช่มหนึ่งพี่น้องอืมเดินเดียวมันนี้เขาทาพี่น้องมันแห้ง ขอแต่สีแดงด้วเหมือนะเหมือนนี่ก็จะเป็นถือแพงแดงว้กอนละพีีนองมึงแน่แต่ละดอกตาสะอนอนกอรวนๆก็ว่าไดพ้พีนองมันเหมือนนี่ดอกนี้ทะเบอเลยพี่นองพูณสะออนคว่ำมาันน้ำกันเด้อพี่นองเหมือนนี่มึงแน่ดอกนี้บานแต่บานสวยอยู่พี่นองอนถือว่ามันคักดยู่พี่นองเหมือนนี่ ที่เกต็นอาหารมะลำนสิยงเลยทั่วมาว่ากันเพื่อสิบเวมาเก๊บน้ำค้นสองปลาดอกคืออ๋อเหตุผนมวนจักเมือพี่น้องของปลามาโดนล่ะเป็นหยางนอแดงแดงข้างนั้นเฮ็ดกอเฮ็ดหยางอุ้ยเป็นละโงกพี่น้องละโงกตัวนี้บอมเป็นเฮ็ดกอคือมาเกิดในโฮมเฮ็ดกออืเป็นละโงกอีลีพี่น้องสองจูมโอ้ยางสวยเลยป่านนั้นยังมีผู้เฝ้าอยู่ตัวนี้ เอามันเกินขาดแล้วพี่น้องมันเขาปลาไม่แหลกฝนตกยางนะักเปียกเบิร์พี่น้องไอ้ตอนนี้ก็ได้ให้อยู่เปียกกระมานอยู่กำลังได้เก็บด้วยพี่น้องลงโงกกำลังได้2องจุม่มน,น้องนางกิเป็นเฮดกรอร้วนๆฮะกะทิเปิืงขาไล่อดอกงามแห่งพี่น้องเอย แต่บกอค่อยได้พี่น้องิงข้าลายมาหนี่งนะอีกดอกนึงอืมสีมี่ประจักพี่น้องเีย่แต่ว่ามันเมอดก็เลยแนมบกค่อยเห็นส่วนมากผมก็สีเล้งฮะแต่สีแดงแดงเราแยกงงามอยู่นะเกือบเต็มกระตาเลยพี่น้องิงข้าลายในได้บก,กี่ดอกด้วยพี่น้องมาหนี่งนะรอบางอีกสกักพักพี่น้องแถวนี้ หอดแถวนี้เตอทัวกับคือซีเมนต์อวยแหละล่ะพี่น้องบ้านนี้เริ่มเหมิดไหมอีกละหนึ่นดอกเพ้่พี่น้องมันไม้ละสองสามดอกอยู่เด้อพี่น้องวันนี้แต่ว่าร้อยแทะเนี่ยว่พันวากันพี่นอ้องร้ายอีเลยพูแต่ละดอกโดนแทะแทบสุกดอก ตัวนี้เป็นผงนาหอพี่น้องฝั่งนาหอแร้วกว่าผงต้นใหม่จุ่มง,งามงามแกงแสบคือกันเด้อพี่น้องพูดดอกหนึ่งทั้งปน่างสวยอยู่พี่น้องอดอกไหนลรยล่ะตัวนี้เป็นเิงดำ ว่ขอทาอยู่เ้อพี่น้องรอตามศาสตร์ตามเสน้นผู้เดียวก็ได้อพอเลื่อมันเหลื่อยอยู่ตัวนี้เิ่งดำบานเต็มทีแต่ว่าวแกงได้อยู่อ่ะอีกอรอบนึงเผ่งดำไม่ค่อยได้รอตามไม้เฮ็ดเผ่งพี่น้องมาเนี่ยส,ส่วนหมากันสีรอตามไม้เฮ็ดกอ,อขากรับรอเบิงไม้เฮ็ดเผ่งกับพ่ออยู่พี่น้องเผ <dum. S 1> ่งดำมอย,ยังกินขาอ่ะ นะดอกแกงไหลอยูนะ่เก่าเขามาไม้เนี่ยก็พออีกแล้วพี่น้องปเป็นเฮดโก้งามแมงดอกนี่ดกนี่แน่มากแต่ไกลว่ามันเฮดกอเป็นเฮดแดงหลังสัมพี่น้อง คเป็นเฮ็ <c oughs> เดผงขาวผงไข่พี่นอ้องสวงเ้าๆบ่ค่อยได้ล่อตามไม้เฮ็ดผงเด้อพี่นอ้องดอกยางงามตัวนี้สวงเ้าลุยตามไม้เฮ็ดกอ,อยางเดียวพี่นอ้องเฮ็ดผงเป็นกมีอยู่พี่น้องต้องกวแกเวลาสิเดินทางกลับเด้อพี่น้องมาเนี้มาเบ่งยอดได้ยอดมานผลงานการเดินทางคนเดียวของคนสองปลาพี่น้องมาเนี่ มันสุดยอดอยู่พี่น้องเต็มกระตาเป็นทีเรียบร้อยลักลักเลยเหมือนกับสิมานเฮดกอล่ะพี่น้องนะเบิ่งยอดได้ยอดมันก่อนกลับบ้านพี่น้องงานเดินเดียวพี่น้องเต็มกระตากระทือว่ามันอยู่พี่น้องเมือน,นี้เขาไม้ได้โฮมได้กะพอทุกโฮมอยู่อาจสิบไลายปันไดโฮมละสองสามดอกแต่ก็พอเลยมันเลยเอาไปมากกับเต็มกระตาอยู่พี่น้องส่วนเชเกตเมื่อเนี้เพิงกาติดพระกิจเฮดบุญเป็นประเพณีไอ สังกทานล่ะพี่น้องอยู่บ้านเพิ่นก็เลยให้เพิ่นหยุดหยุดทำบุญนำ้ำไส่ผักผ่อนไปนำ้ำส่วนคนสองปลากะทำนาทีเขาปลาฮากเก็บเพชรพอที่พ่อพี่พอีน้องคือเก่าล่ะพี่น้องยอดไดยอดมันเหมือนก็สุดยอดคือเก่าพี่น้องหลกัลกๆเลยก็สิเป็นเฮ็ดกอเด้อพี่น้องมาอนี่ส่วนเฮ็ดละงอกเนี่ก็ไดมาสองดอกเพราะว่าอากาศเพิค่คขึ้เบิดเหม่อช่วงเศ้านั้นฝนหย่อยตลอดเลยพี่น้อง หลังจากนั้นก็คึมผมก็เลยบคกอยหาผัวเฮ็ดผึ่งี่ปันได้พอผืนเนียมหาอยากถ้ายแยกเกตมาน้ำผสมสีเห็นได้ดีอยู่พี่น้องผัวเฮ็ดผึ่งนี่ส่วนผมมากคนเดียวผมสีเล่งใส่แต่เฮ็ดกอตามไม้เฮ็ดกอพอสีผสีเนี่ยมหาง่ายก็เลยได้าาเลยมันด้เฮ็ดกอละพี่น้องรักๆนะยอดได้ยอดยยอมันประมาณนี้ละพี่น้องหลังจากนี้นก็สซีเมนกลับบ้านหลุดน้ำกันคลิปไม่หมือไม่ มือนกอระปอกกับยายเกีดอีกคือเกาอะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เชิญชอบวิดีโอจังไรก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิง่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องปลาสองปลา,าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง,กกง,งทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมอ่ะก็บคอยรอรุ่นความ,มันาน้ำกันอีกมือเงินพี่น้องสำหรับมือเงนก็ขอบคุณเอฟซีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่รวมเดินทางคนสองปลากับมันสุดยอดพี่น้องมือเงนอ่ะหลุนน้ำกันมือเงินพี่น้อง มือกับพอกันกับยาเกียดอีคือเก่าสำหรับมโอนี้ขอบคุณทุกหลทุกแช่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมสวัสดีครับ